สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศ ตอนนี้ก็เขยหล่าก็ลงมาอัปเดต ฮ้านให้เบิ่งอีกคือเก่าพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ กลับมาบัดนี้ช่างเพิ่น เทพื้นแล้วในห้องหนึ่งพี่น้อง ไวอีหลี แล้วในห้องหนึ่ง ห้องนั้นกำลังมาน้ำ กำลัง มาปูนพี่น้องเอ้ยผสมปูนอยู่ห้องนะ แต่ห้องแม่นัด เพิ่นเทแล้วแล้วกวาดแล้วไปเมื่อกี้นี่ ใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ แล้วเราก็มีแต่สิตีปูนเนาะบัดนี้ ไวขนาดพี่น้อง แป๊บเดียว การตีก็ เพิ่นใส่เคียร์เอาเลยบ่ อืมพี่น้อง ตอนนี้มันยังบ่แห้งก็ยังบ่รู้ว่ามัน ละเอียดส่ำใดเนาะ ถ้าให้มันแห้งก่อน จึงสิรู้ ใกล้สิแล้วเข้าไปทุกที่ทุกที่พี่น้อง ใกล้สิแล้วเข้าไปทุกขณะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง อ๋อ โต ไหลเข้าไปแซวๆ
หินหลายแล้ว หินหลายแล้วเบิ่ง
หินหลายโพดแล้วบ่ เอาเข้าๆ น้ำไหลออกหมดแล้วนี่ ปูนออกหมดแล้ว
สากแล้วมันหินเลย บ่ว่าเจ้าสากหินบ่ สากแล้วมันหิน กินหินมา กินมาดิ เจ้าหินมา
โอ้ ทางพี้ยังบ่ทันนาเนาะ ฮะ ทางพี้ก็นาบ่นาเนาะ เจ้าสิว่ามันหลาย
ทั้งคุยทั้งเคลียร์ทั้ง
มาเบิ่ง
เอามาโลด เฮ็ดโลดลุง มากดแป้งบ่เนี่ย ใกล้สิแล้วนะพี่น้อง สามคนเพิ่นเฮ็ดปุบปับปุบปับเลย แผนกไทยแผนกลาว โอ้ แต่คือความบักใหญ่พี่น้องแป๊บเดียว แป๊บเดียวสิแล้วแล้ว โอ้ เรียบร้อยพี่น้องซุ่มตีปูน มานี่ก็ เฮ็ดให้มันเรียบมัน ตีปูนเรียบร้อยนะ บัดนี้ก็เก็บรายละเอียดเนาะ เฮ็ดให้มันเรียบ ตีปูนนะสามคนเฮ็ดแป๊บเดียวเรียบร้อย อันนี้ก็ ที่คานลาดพื้นเลยพี่น้องอันนี้ ไวเลยตัวนี้
กินหมูนี่กินเอ็มร้อยบัดให้ข่าวตาลูกเคยแต่บัดยังบัด ข่าวแจ้งไง มันข่าวตาไปเอาไปจะกินหมูเห็นเนาะ
ว่าเขาตาลูกเคยว่ากินไม่ค่อนบ่ ฉันว่า
มันป่าเด้
เดี๋ยวแป๊บมันเต็มแป้นนะลูกเพื่อนนะต้องทำอย่ามาปาดเลย
ซึมออกจากหา เออ
อยากใส่ดินนะ
ซึมยังไงเล่นๆอย่างนี้ก็ไป บอกที่หา
เอาเรือมาดิ เอาเรือแก่โอ้โห
โอ้กูบ่ได้หาไปแล้วมัน
โอเคเนาะโอ้
เอาเรื่องแฟนไปก่อนเลย
ปาดเลย
เรื่องกับปาดเบิ่งแล้วตัวนั้นมันนั่น เป็นรับตาม
ลำเลียงแกลง
ปาดที่หมดเลยเนี่ย ผมไม่ได้มาตามปูนเลย
ป่าที่เป็นเท่มากมันก็ลดน้อยกินได้นี่ เขาเท่านั้นไม่ทันได้
ไปอย่ามาเรียกครับ
ตาเหลียบเงาดิ เราตาเหลียบเงานะ
ได้เลยนี่ อ๋อ
โอ้โห อ๋อมันนักไปแล้ว หลายตัวเนาะ
คือมันก็บ่ได้เนาะ
มาแล้ว ปูนเนี่ย ปูนจนแล้วว่าแต่จะให้พูดผู้เดียวยังรถ
อือฮึ อืม
ทอดหนาที่หินพัทยาแล้วจะเพิ่นมาบ้านเนี่ยว่า แค่นั้น พุทธจะมอง
มันแพงกว่าปลาไว้ให้บ่
ไป
ก็วานนี้ก็ลงปั้นแต่ว่าขุดก็ได้
พุทธได้ทอดแต่หนักที่หินจังหวะฮักย้ายจังหวะนี่
เออ ลงปั้นเรารับจนแล้วเนาะ
น่ะ
แผนกขุด
ท่านใช่ท่านท่านพุทธ
โดย
เสียแต่เพิ่นมาน้ำนะเด้ แล้วยัง
ปิดน้ำแล้วก็
เออ
แล้วก็
วันเช้าจะพุทธจะพูดลงไปผมก็
แล้วก็มานำ
นี่ผักที่หินป่านี่ป่า มันจะพุทธว่าจะทอดแต่หนัก
คันแม่นว่าดินปกตินี่แล้วแหล้วเนาะ คันสมมุติว่าดินบ่มีหินน่ะเนาะ
ว่ากันติดต่างลงไปหาเออคืออยู่
อืม เราก็ขุดได้เทื่อละหลาย อันนี้เทื่อละน้อย
เทละหาเส้นเทละหาเส้นมันลงอยู่
โดย โอ้ พ่อใหญ่เพิ่นมาหยังนี่
สีแป้งแป้ง
มานำไผน่ะ มานำไผ
เอา
มาข่าวซาถิ่มตายมึงบาดแก้วของบ่มีหั่นน่ะ
อือฮึ <chuckles>
คดียังหวานมาขาดผิดคดียังหวาน แม่ว่านี่แล้ว
บรรณาการคดีบรรณาการมามาเป็นบ่เสนอ
โอ้ ยังนั่นบ่ เด้เสนอเลยนะว่าหลายใหญ่ บ่เสนอต่อข้าผู้นี้แล้วบ่เสนอต่อ
อือฮึ
คนบ้านน้ำมองได้บ่ติ
อันนี้บันดมุง
ครับ อือ
มันมองว่านี่
เราผ่านบ้านน้องแก่บ่ได้
อือฮึ
ว่าจะกลายมาแล้วเท่า คือบ่บอกนะเท่าเรามากลาย
เออมาแรกจะเอาไม้ตัดทางไว้
จะได้หลีกมาทางบ้านน้องเซโน่บ่ติใช่
เออสิลีไปทางน้องชิโร่บาดนี่
อันนี้ก็มาไกลเนี่ยมันแล่นผ่าน
เขามาอ๋อเขามาเขามา ฮะ เขาไปเวียง
คลิปนี้ก็ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี